มาตรฐานตำแหน่งครูผู้ช่วย ปรับปรุงใหม่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าที่และความรับผิดชอบ การจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียน พัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีวินัย คุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม พัฒนาตนเอง และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะที่ปฏิบัติในด้านต่างๆ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเอง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตวิญญาณความเป็นครู มีสำนึกรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีจรรยาบรรณของวิชาชีพ การให้ได้รับเงินเดือน ให้ได้รับเงินเดือนอันดับครูผู้ช่วย